ตีเสาตรงไหนของผมอ่ะ ใช่ผมได้ยินนะดังตุ๊บ เนี่ย เฮ้ยมันตีเสาผมอยู่อ่ะเสาอะไรสักอย่าง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
เออตื่นเต้นครับตื่นเต้น ครั้งที่แล้วก็ไม่รอดครั้งนี้จะรอดหรือเปล่า กับบ้านหลังนี้ที่อุตส่าห์ตั้งใจทำแบบสุดพลังเลยนะรอบนี้ โอ้โห เสียงมันมาแล้ว มันเริ่มเริ่มวิ่งมาแล้วครับ ยิงก่อนได้เปรียบ เฮ้ยทำไมที่ท่านไม่ไปรูนู้นล่ะ เออ เฮ้ยอย่ามายุ่งแถวนี้ โอเค ไปเรื่อยๆมันจะวิ่งแต่เลนขวาเว้ยเท่าที่สังเกต โอ้ยตกใจ ไม่มีจากตรงอื่นมาใช่ไหม อ๋อไม่ตาย ยิง ยิงไป ไม่ดีเว้ย มันกระโดดข้ามมาไม่ได้เพราะติด ทั้งบนหัวตลกมากครับตะกี้ เฮ้ยเหมือนมันตีอะไรสักอย่างอยู่ครับ เฮ้ย ตีเสาตรงไหนของผมอ่ะ ใช่ผมได้ยินนะดังตุ๊บ เนี่ย เฮ้ยมันตีเสาผมอยู่อ่ะเสาอะไรสักอย่าง เฮ้ยมันตีเสาผมอยู่อ่ะ อ๋อไม่ตีแล้วอ๋ออ๋ออ๋อผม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  บอก อย่าทำให้ค่อยค่อยเขวสิ ไม่โดนหรอ ยิงไป สักวันคงตายอ่ะนะพวกเอง พวกเองอ่ะพวกเองต้องต้องต้องตายสักวันแหละผมว่าพวกซอมบี้พวกเนี้ย ยิงว่าว เอ้ยอย่าตีดิ อะไรอ่ะ ทำไมถึงตีอ่ะ ฮัลโหล ตีอีกแล้ว เฮ้ยทางนี้มันตีนะครับแต่ทางขวามันไม่ตี คืออะไรวะ เนี่ยสองรอบแล้วนะไอตัวเนี้ย เออ งงเฮ้ยอีกแล้วอ่ะ ทำไมต้องตีอ่ะ เออว่ะ แสดงให้วิ่งเลนขวาดีแล้ว เนี่ยพอเลนซ้ายมันตีครับ เฮ้ยตีทำไม ใครสั่งใครสอนนี่ เออผมคูณสิบสองตัวนะครับเนี่ยไอ้คืนแดงแดงเดือดของผมเนี่ย เฮ้ย มันลงรูไปอ่ะ เฮ้ย คงไม่ทัน มาใหม่อีกเหรอ ไม่เอาดิยังไม่เสร็จเลยรอบนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูความเสียหายครับตอนหลัง เอาแค่บ้านไม่พัง มาทับตัวเองตายก็โอเคตอนนี้ เอาเอา รีบลงไปโดนไฟแล้ว ปาร์ตี้ซอมบี้ย่าง เออน่าทำมอลโทฟอีกเนาะ มัน เร็วมากเลย เออตรงนี้น่าทำเป็นตะแกรงเหล็กนะ ผมว่า หรือไม่ก็ทำเป็นไอเนี้ยเขาเรียกอะไรนะไอประตู เปิดปิดอะเอาไว้หย่อนมอลโทฟใส่ไป เออน่าสนน่าสน มาใหม่อีกแล้วเหรอ ไอตัวนี้ผมจะยิงยังไงวะท่านี้ เฮ้ยตายสักที เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ย โอ้ยอีป้า น่าส่งไปแข่งกับยูเซนโบนะวิ่งกันเร็วที่สุด แล้วนู่นอะไรอ่ะ ตีทำไมวะนะ เฮ้ยมึงพานอะไรกันฮัลโหล เขาผ่านต้นไม้กันอ่ะเออ ตลกจัง เฮ้ย มันไม่ตายง่ายๆเว้ยพวกนี้ พีก็ไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้น พยายามฆ่าไอ้ตัวไอ้เตี้ยนี้ให้ได้อยู่ ความรู้สึกมันลงไปตีอะไรอีกแก นี่ไงลงไปตีเนี่ย เฮ้ยจะตีทำไมฮัลโหล มีอะไรให้หน้าตี เออตายสักที ใครตีอะไรอยู่ ไอไอเตี้ยชอบตีครับ เนี่ยไอเตี้ยเนี่ยมันชอบตีครับ ชอบตีเสาผม ดีนะที่เสริมความแกร่ง เข้าไปหน่อย เฮ้ย กว่าจะตายแต่ละตัว มันเหนื่อยรู้ไหม เฮ้ยได้ของแต่ไม่รู้จะได้เก็บไหม อ๋ออ๋ออ๋อ อ้าวไม่ได้ โอ้มาใหม่อีกแล้วเหรอ ตัวเก่ายังไม่ตายเลย ไม่รู้อ่ะ เก็บ อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียวอ่ะ ไม่สนใจไม่แคร์โลกด้วย ไม่รู้มันตีตรงไหนครับเนี่ยไม่เข้าใจ มีไปตีต้นไม้ด้วยนะ เดี๋ยวก็รู้แหละถ้าถ้าอยู่ดีๆเสาหาย เอ้ยพ่อหนุ่มตี เป็นอะไรกับพื้นตรงนั้นเฮ้ย ไม่เข้าใจ ตายสักทีดิพ่อหนุ่มตีเนี่ย เอาว่าวเลยผม เออรำคาญมัน นั่งตีพื้นผมอยู่ได้เหมือนเป็นบั๊กอ่ะ เฮ้ยอีป้าหล่นซะ เอ้ย เอา เอาอีกแก เฮ้ย รำคาญเว้ย ตายซะเองอ่ะ ไอ้นุ่นมันจะตีต้นไม้ทำไมครับเนี่ย เฮ้ย ตาย สักที เออพ่อคุณแม่คุณ เอาอีกแยะ ตีเสานั้นผมแตกแล้วเนี่ย บ้าเอ้ย วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือเลย โอ้ยิงไม่ทันเหรอ ไม่รู้จะซอยยังไงให้เร็วกว่านี้แล้ว นี่ขนาดไม่เล็งศูนย์แล้วนะ โอ้ว้าว เฮ้ยอีป้า อืมนึกนึกอะไรกับต้นไม้วะ นี่อีกตัวหนึ่ง แค้นอะไรกับต้นไม้เหรอ ถามหน่อย ซอมบี้บ้าอะไรมานั่งตีต้นไม้เนี่ยเฮ้ยเออขอหัวแตกบ่อยๆได้ไหม นี่ กระสุนผมเยอะอีกสามร้อยนัดเอาสิ ยิงทั้งคืนอ่ะ อ้าวว้าว จะตีทำไมวะพื้นเนี่ย เอ้ย ตัดไป ตัดไปเรื่อยๆ อ้าวว้าว ขยันตีต้นไม้จริงๆ ไปตีต้นไม้แก คืออะไรครับผม เออทัน ว้าว เซตใหม่อย่าเพิ่งมาเซตเก่ายังไม่ตายเลย เออ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ้างหงายไปดิ โอเคตาย อ่ะเซตใหม่มาอีกแล้ว เอาครับหมามาแล้วครับ เซตหมามาแล้ว เฮ้ยอ้วนนี่ เป็นไรมากไหม เออตาย เฮ้ย โอ้ยิงไม่ทันโอ้หมาหมาหมาติดจรวด เร็วที่เป่งไงหมา สติก็ไม่น่าจะวิ่งเร็วขนาดนี้นะผมว่า เฮ้ยเร็วเร็ว เฮ้ย เอ้ยตีจะพื้นแตกแล้วเนี่ย ตีอะไรนักหนาวะ โอ้มีแล้วยิงหมาไม่โดนด้วยครับ เอ้ย หมาตัวใหญ่จังความรู้สึกผม ไม่ได้ยิงหมาสักนัดเลยเนี่ยซอมบี้มันขวางหมดเลย โอ้ยิงไม่ทันด้วยเร็วที่เป่ง ดูหมาวิ่งเป็น มันวิ่งสวนสนามมาเลยครับหมาเนี่ย เฮ้ย ไอ้ตายสักทีเถอะ ตายยากจัง โอ้โห ถึกบรลม ใหม่มาอีกแล้วเหรอ เอ้า ยิงหมาโดนตัวหลังอะไรวะ เฮ้ยตายเว้ย โอ้โหมาใหม่อีกแล้ว ตัวเก่ายังไม่เสร็จเลย ตัวใหม่มาอีกแล้วตีสามแล้วเนี่ยยังจะมาอีกเหรอ เยอะไปเปล่า เออผมว่าจะลองติดไอ้ไอ้รั้วเหล็กดูอะ ลวดหนามอะรั้วลวดหนามมันจะช่วยไหมผมไม่รู้เหมือนกัน คืออยากให้มันชะลอสักหน่อยก็ยังดีอะ ผมว่านะ อ้าวพังเลยเหรอโอ้โหยิงจนธนูพังครับพี่น้อง สุดจัด บอกเลย โอ้โหพยาบาลดิฟว่ะ พยาบาลผมดิฟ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  อ้าวว้าว มันดึงได้เร็วที่สุดแค่นี้ว่ะ เออ ตายมั่งเหอะคุณหมา เอ้า ฮัลโหล หมดยัง จากห้าร้อยนัดเหลือสองร้อยแล้วนะเฮ้ย มันไม่ค่อยเข้าหัวตายอ่ะ ผมไม่รู้จะทำไง นี่ก็เล็งเล็งหัวบ้างแล้วนะ อ๋อโดนเข่า ไม่ตาย ทำไงก็ไม่ตาย เออ เน้นๆไปดิ โอ้โห เหมือนมีพลังครับ เมื่อบ่นเมื่อบ่นแล้วมีพลัง ไม่ต้องหวังเก็บลูกธนูแล้วอ่ะตอนนี้โอ้โหมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มาใหม่อีกแล้วเหรอ โอ้ หมาเก่าก็ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย เอ้ยตายไม่ตายด้วย โอ้โห เออเออ มันยังมาอีกว่ะ ไอ้พวกแขกไม่ได้รับเชิญเนี่ยมันเยอะ โอ้โหหมดวันแล้ว ยังจะวิ่งกันไม่เสร็จอีก เอา เอา กูขี้เกียจวิ่งแล้วเหรออะไรเงี้ยเหรอ <laughs> ฮัลโหล พี่แกขี้เกียจวิ่งกันแล้วครับ อ๋อหรือว่าผมเซตไว้ว่าไม่ให้มันวิ่งวะ อาจจะเป็นไปได้นะมันก็วิ่งอยู่นี่ มันไม่เดือดเท่าเดิมแล้ว โอเค แต่หมานี่ยังเดือดเท่าเดิมนะครับ โอ้ยโอ้ย นึกว่าตาย โอ้รำคาญแล้ว โอ้โหยังพยายาม ไอ้นี่ยังพยายาม ดูมันไถของผมลงไปหมดเลย เอ้ย เอ้ยแตกไปสิ โอเค น่าจะหมดแล้วนะผมจะไล่เก็บลูกธนูแล้วเอา เวรกรรม โอ้โหต้องลงลงไปเลย เฮ้ยผมมีเสียงไม้ ไม่ต้องมาเนียนไอ้หมอไอ้หมอไอ้หมอ เฮ้ยเก็บให้หมด เก็บไม่ได้ อืม ผมไม่ได้เอามีดมาด้วยเวรกรรม โอเคเดี๋ยวผมไปเอามีดแป๊บนึง ตกลงมันตีอะไรของผมวะ น่าจะเสาแหละแต่ว่าแบบไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้อเป็นค่ำคืนที่โคตรมันครับเนื่องจากว่าปลอดภัย ไร้กังวลแล้วนะครับผม วู้ฮู้ดีใจ แต่แล้วเราก็ทำสำเร็จ กระดูกเนื้อเน่าหนังโอเคเราต้องการหนัง เดี๋ยวเนื้อหมาแล้วก็กิน <laughs> เฮ้ย รู้สึกอร่อย กันเลยทีเดียวเชียวนะ โอเคเราจะมาเริ่มไล่เปิดของกันแล้วเราจะได้อะไรบ้างเอ่ยแหมธนูเต็มเลย ลูกธนูผมปักเต็มเลย อะไรวะเดี๋ยวดู โอเค โอ้เพื่ออะไรไม่รู้โอ้ยก็ดีนะ โอ้ได้เงินเยอะมากอะสามร้อยกว่าที่ท่านพกตังเอาไว้ มีอะไรอีก มีตรงนี้นะ โอ้เงิน โอ้ไฟ มีแล้วนี่หว่านี้โอ้มีเงินอีกแล้ว โอ้ โอ้เสื้อทหารนี่หว่าเฮ้ย โอ้อันนี้แหละที่ดีที่สุดตั้งแต่ได้มาของวันนี้นะครับ โอเค ก็ บ้านผมก็ ไม่ถึงกับเรียกว่าเสร็จสมบูรณ์นะแต่ว่า เอามีอีแรงด้วยนี่หว่า ผมจะยิงโดนไหมอ่ะวันนี้ เอ้ย ช่างแม่งอะยิงแม่งดีกว่า จบ ต้องการ ขนนกพอดี โอ้ มันมารูที่ผมเคยทำไว้ โอเค เรียบร้อย บ้านผม ถือว่ากันซอมบี้ได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะเพียงแต่ว่ายังไม่สามารถชะลอความเร็วของซอมบี้ได้ซึ่งผมก็เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อนแล้วกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะผมจะพาไปไหนค่อยมาติดตามรับชมกันตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม